สบายดีทุกคนท่าไทยสบายดียิ่มีตอนทับเขาสูสองดีมสาวลาวหนึ่งแพี่น้องท่าททยสบายดีทั้งเอซเก่าแลวกับเอซใหม่ไมนเด่นเนาะพี่น้องว่าชิายไทยหรืาาอลาดีรังดราฟท์เนาะโอ้ยโมนี่ดีมสีมาจัดต่อพี่น้องชมเป็นบรรยกาศกับพ้นตขนกข้าก็เศร้าเนะเป็นตกแห่งเติมตั้งไเนาะจะพอเดยซุ่มข้าจว่ามีพีน่น้องเอฟซเดือนนี้น้นสีมาลายเนาะมันจิบว่าห่าง,งเขาไม่เรื่อง ไม่ได้ซ <inequ ity S 1> ิอเอันหขอเขาไม่เล <intake> ื้ยงอีเลาขาหนนาอพี่นอโดหกไหนึงดอกหไหหเจไหว่าอันรีบกิมจักตอ้องมานนี่เล้ยชมเรื้องจักพ่พี่นอันนี้แรล้วเนาะน้องซมาห้ามกัดสิจักตออันพ่อพโดนไปตัดใหม่เมื่อวานนี้เนาะออมาใบบาเลยค่ะเนกัดเป็นกาจักอย่างื้นนี่ก็มีเรื้องจักแน่เนาะจะจับอันน่จะอไหนึงสอ แปดอันพี่น้องเฮาบอกว่าดินสิ40ดินสิเป็นไห้ไดเนาะแต่ว่าเฮายังไข่ที่้านหดแต่ก่อนน่ะเอาผ้าจากนั่นแหะวันนี้น่ะมีเครื่องอันนี้ซื้อแต่ตอนใดน่ะเจ้เครื่องจักเครืองจักต่อม้าสิมีใบเลื่อยบ่เฮาจะใช้นี่กับเป็นปี้วเดเป็นสปริงนีแม่าปีแลอันนี้เนาะเครื่องจักต่อเฮาสิมีเป็นสปริงแ้นี่แต่ก็สิมีใบเลื่อยเฮาจะสิเฮ็ดเป็นร่องแบนี้นะเฮาก็สิสอนนี่เข้าไปเนาะพี่น้อง

ว่าเอาผ่าไ,ได้เด็กเด,ด๋วนะข้าเดียว อยู่คนโตอยู่สิกาเกียวขนาดสิกะก็ยังหนักถ่วกันยังหนักเแหละอะพี่นองหนักถ่วงกับยานี่ยานถ่วงกับลู่ือเก้าวโมยานก็ยงใหแล้วยานยันฮักอะช่เอาดอกกะสิตีเอาหลือก็อามาเน่ะเอาไว้กันคนมันหมแล้วเขาบม้ไล่ให้คนแหลม

ชอขี้มันเออโอ้ต่ำรวดแบบวบ้นยืนยืนยนดสิก็ต่ำเลยสินะไอเรยกอมันตำ กอเงาหนอนเล้สเอาขาวเสื้อขาวบมมีแนวเหตดพี่นนอคนกะโต๊้ายแช่กับบัได้โลข้อบิกัะยับขมากขมาเจะใายหอหอขาวได้พี่หนอคนมวยจัดง่าย Cái này là... để diễn là... mà, ai của phạ cha rồi nữa, phạ cha nó chắc chép mới, phải chắc bát mới, hương anh cũng cả, cơ ba, đẹp đẹp đẹp, dáng đàng gì nằm, tơ tợp ฉลานะฉลาน่นอนพี่น้องนะใ่กระปิงนั่นการยึดยืน็น้นออกแบีรนี่ยังเบเงโอ้ยโอ้ยเงัน้อมสอแ่วตบเติบเติบเน้องเลเดียเล บ่ไว้ได้สอให้แหละเนาะพี่น้องสอขี้มันเลยสิค่ะปะเทียนแล้วก็มาสอขีออกแล้วก็เอาหนาเอาอาอันน่ะออกไ่ะไผะไม่ไผบพี่น้องลมักใหญ่อ่าๆเ็บมืจอไผ่บไ่บด้พี่น้องนี่นะมันก็มีไผบไผปลาไผอันไผบงแล้วก็มีไม้กระสะแต่ว่าไม้สงไผอันบ่ bò đẻ mình, mình thì chắc mình đây. Thì không có nó Thì gạn của nó Nó có nhiều tả Không tốt nào nữa Chắc quá lái Nó Không chắc mà เองอยาผ่าเบื่อเลือพี่เนาเลือกเนาเบื่อได้แม่ดึงเดยวันจะแน่สิเห็นและพี่เนาอยาผ่าเบือเลี้งได้ก็จะดูดูกันทั้งหงหันหน้าหน้าเ็ก่เดพี่น่น่อยเปนพี่นอะหากันหน้าพี่นนองเล้อ เห็นมนั้ยนะอันเดียดได้เห็นมันแบบนี้เกี่ยงแล้วเห็นคนง้อเห็นคน,น,นแล้วเดียดนี้พลอยน่ะอ่ะอภาจ้าหมิโยก็เห็นพลอยแล้ว กระกุ้ม้ี่คืออะไร่พี่เนอะซื้อรล่อป้ายซื้อรล่อครัวนี่พี่นนอะใส่เดยวปีอ๊ั้งเนีเดวพี่เาะเมล็ดแลดิเิ่งได้ยหลอว่าแล้วสีน่าผดที่เนาะเลอสีนาล้วย่ได้บ่ดย่กล่า้งไก้นีไล่ปีนี่เด้อพี่น้างนี่ ประมาณแปดอันที่เขาเอามาให้ท่านอจักรลอยบลอกัะแปดสิบประมาณนี้เลชินาขยันเริ่อันเด้อตอนเะอันเลว่่า้ิด้อเด้สิบสองสามสี่หกเจ็ดดเก้าส

46 147เด้อ147เ้อพี่น้องน่ทั้งหมดที่จักน่ะ147เด้อตัวนี้น่ะอยประมาณตอนนี้มันยังใหญ่พุ่นนะอยูประมาณ149เฮาบ่10นาทีจักเฮาจ149 149นี่149พี่น้องานิาแล้ว่าขาดแป๊ สําหรับคลิปนี้ดีมกับฝากไว้ัมมี่ได้ทุกคนมันนี้กับแม่ซูชิมือด้กันจักต่อมาพี่น้องแต่ว่าบระเดี๋ใส่ผ้าจักคือสมัยก่อนเนาะอันนี้ใส่เครื่องนีงประมาณหลายกว่าบาทใช่ะหมซื้อมาเนี่ยหลายกว่าบาทใส่ใส่สองสามสี่อ่ะซื้อเด้ออยู่บ้านเอาก็มีคือกันเนาะอยู่บ้านพี่น้องกับสิมีคือกันสิมีสปริงแบบนี้นี่ก็จะทําเตียงนอนเนาะเจ้าเพื่อประดิษฐ์แต่มีใบใบเลื่อยแบบนี้ใบเลื่อยประมาณนี้แบบนี้จะมาจะบุญมั้งโอ้โหเป็นเนาะสําหรับคลิมนี่ดี วันหลค์ก็แซงใจดีเด้อไว้พอกันไว้คลิปหนาเนาะมี้กับพ้นตกจักกวลายเป็นไรห,ห,หยายไปยืนดอนกระเบงเรื่องจกอกักเนาะพันในขณาเดีดวยกวกันสบายดีบาย,บายเด้อ